หลายคนไม่เคยเห็น น้องภฌาลูกชายพิมซอนย่าที่เกิดจากการอุ้มบุญ สองเพื่อนซีพิมซอนย่าและลูกเกดเมธินีที่วันนี้ควงแขนกันมาเป็นแขกรับเชิญคนพิเศษในรายการ Club Friday Show ได้เปิดเรื่องราวในชีวิตเมื่อต้องเปลี่ยนบทบาทกลายมาเป็นคุณแม่และพิมสารภาพ ช็อกวินาทีแรกที่เห็นหน้าลูกพิมซอนย่าได้ย้อนเล่ากลับไปวันที่ต้องกลายเป็นคุณแม่ซึ่งหลายคนอาจจะไม่ค่อยทราบว่า พิมไม่ได้ท้องเองเพราะพิมมีอุ้มบุญท้องเองไม่ได้คืนก่อนที่ลูกจะคลอดพิมอยู่ที่ฮ่องกง กลับมาไม่สบายหูอักเสบจมูกอักเสบคออักเสบอักเสบหมดทุกอย่างเลยเราก็ตบยาไป 2:00 โทรมาน้องจะคลอดแล้วครับ เราก็ตกใจเพราะยังไม่ถึงเวลาเลยเขาคลอดก่อนกำหนด3 สัปดาห์เราก็วิ่งไปพอถึงโรงพยาบาลน้องคลอด เขาก็เอาลูกมาใส่ไว้ในอ้อมแขนของเราแม่ช็อกเพราะน้องหน้าลูกอาตีมากแล้วก็ไม่มีดั้งคือแบนหมดเลยไม่มอ รู้แล้วเราก็มองหน้าสามีไม่ใช่ลูกเราคือตอนนั้นเราช็อกอยู่ไงคะ มองหน้าเขาแล้วบอกหมอต้องใส่ไข่ผิดทำอย่างไรดีคืออุ้มแล้วแบบนี้ แล้วเราก็มองหน้าสามีแล้วพอเขารับเด็กกลับไปแล้วเราก็อึ้งช็อกไปถึง 5:00ทำอย่างไรดีคือ เครียดมากเลยวันรุ่งขึ้นแต่เช้าเลย7 โมงก็กลับไปดูหน้าเขาอีกมีดั้งเราก็ไว้ มีดั้งแล้วหลังจากนั้นโอเคอารมณ์คือตอนนี้เราเป็นแม่แล้วเขาจะยังไงต่อจะให้นมแล้วอย่างไร เราไม่ได้ท้องเขาเขาจะรักเราไหมกลายเป็นว่าเราพารานอยเรื่องความผู้พันเขาจะรู้หรือเปล่าว่าเราเป็นนายแม่เขาเราจับเขาอย่างนี้เขาจะรู้ไหมมีพี่เลี้ยงซึ่งเป็นพยาบาล3 คนวน24 ชั่วโมงวน3 คน ก็คือจะไม่มีแม้แต่1 ชั่วโมงที่ไม่มีพยาบาล เพื่อนๆก็ห่วงมากเหมือนกันใช่ไหมลูกเกดเมธินีใช่ค่ะอะไรนิดหน่อยก็ต้องไปหาหมอ จะต้องไปกินยาจะรอดไหมเนี่ยอาหารบางทียังสั่งไม่รู้เรื่องเลย แต่เขาก็เป็นคุณแม่ที่ดีจริงๆเวลาเขาอยู่คอซิกาเนียทุกอย่างเลยทำเองหมดไปส่งไปรับลูกเองทำอาหารให้ไปรับลูกเอง สอนหนังสือให้ด้วยช่วงโควิดอะไรอย่างนี้พิมซอนย่ามันก็ทำให้เราเปลี่ยนเยอะค่ะความรักที่ไม่มีเงื่อนไขคือผู้หญิงมันมีสัญชาตญาณ เมื่อเรามีความรักอีกแบบหนึ่งความรักที่เป็นอะไรของเรา เราก็จะปกป้องให้มากที่สุดเลี้ยงคล้ายๆกันก็คือกีฬามาก่อนเขาจะไม่เล่นเกมเลยไม่ดูโทรทัศน์ เพราะเราไม่ให้เขาเล่นตั้งแต่เด็กแทบจะไม่ได้ดูเลยถ้าเขาดู iPad เขาก็จะดูเทนนิสเพราะเขาอยากเป็นนักเทนนิสเบอร์หนึ่งของโลกแต่ว่ามีเป้าหมายที่ดีนะคะ เขาเล่นเก่งค่ะเขามีแต้มต่อที่สูงสำหรับเด็ก8 ขวบแล้วปักหมุดแบบนี้ก็เหมือนกับน้องสกาย เขาก็ว่ายน้ำระดับท็อปของประเทศส่วนน้องภฌาก็เทนนิสก็คือ1 ใน 5ฝรั่งเศสในช่วงอายุของเขา 8-10 ขวบเขาก็เล่นให้สหพันธ์เทนนิสฝรั่งเศสทุกอย่างก็เน้นไปทางเทนนิส ภาพปัจจุบันน้องภฌาโดมินิกวัชรศิลป์